ภาพบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยค้ออำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ยามเย็น ตะวันตกดินลับขอบฟ้าสวยงามมากครับผม สะท้อนแม่น้ำสวยงาม ถ้าใครผ่านไปผ่านมาไปรับชมไปดูได้ครับผม บรรยากาศเย็นสบาย บรรยากาศแบบบ้านๆครับผม
ฮัลโหล เฮ้ยกลับไปกินข้าวนำเด้อ
อำเภอนาเชือก เป็นภาพที่
วันนี้แหละกำลังสิกลับ
กลับสารคามบ่ทันดอก
ที่สวยงามมากครับผมเป็นธรรมชาติครับผมนะ
เดี๋ยว
บรรยากาศนี้เป็น
ประมาณ
บรรยากาศ
เดี๋ยวกลับ
นะไปดูตะวันลับขอบฟ้าประมาณ
เพิ่นเฮ็ดแนวกินกินข้าวแล้ว
6 โมงครับผม6 โมงเย็น
ใช่เดี๋ยวสิกลับ
นะใกล้ๆจะทุ่มครับผม6 โมงกว่าๆครับนะ
เอาโทรศัพท์ไปให้ยาย
ทุกคน ก็ไปรับไปดูได้เลยนะครับผม
นิ่ม
บรรยากาศตะวันตกดินนะพระอาทิตย์ตกดินเป็น
เออ
วันที่
อย่าลืมไปบอกยายเด้อว่าพาแยไปถ่าย
เรานั้น ได้
ตั้ม
ได้เห็นบรรยากาศที่สวยงามครับผมตะวันตกดินครับ สวยงามมากครับผม มาดูกันได้เลยครับผมนะทุ่งนาก็สวยนะอันนี้ไปนาไปเก็บพุทราครับผมอันนี้ไปพระธาตุนาดูนครับผมพระธาตุนาดูนอันนี้อยู่ที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์อันนี้ไปไหว้พระธาตุนาดูนครับผมนี่ฮะ